คุณเคยเชื่อไหมว่าความรักอาจแลกมาด้วยวิญญาณ เมื่อหนุ่มนักศึกษาธรรมดาตกหลุมรักมหาเศรษฐินีวัยหกสิบผู้มีเสน่ห์ลึกลับ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มอันอบอุ่นของเธอ กลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยรอดกลับมาเล่าได้ คืนนี้ถ้าคุณกล้ามากพอ เตรียมฟังเรื่องรักที่กลายเป็นฝันร้าย ความจริงสุดสะพรึงที่คุณจะไม่มีวันลืมความจริงสุดสะพรึงเมื่อนักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งรักมหาเศรษฐินีวัยหกสิบเรื่องเล่าสุดช็อก เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังสะท้อนอยู่ในห้องรับแขกอันโออา แสงไฟสีทองอุ่นจากโคมระย้ากระทบผิวโต๊ะไม้สักจนมันวาว กลิ่นหอมของดอกลิลลี่ที่ถูกจัดไว้อย่างพิถีพิถันลอยคลุ้งทั่วห้อง ต้นหนุ่มนักศึกษาปีหนึ่งจากต่างจังหวัดนั่งตัวแข็งบนโซฟาหนังสีเลือดหมู สายตาเขามองหญิงวัยหกสิบที่นั่งตรงข้ามอย่างไม่อาจละสายตาได้ คุณสิริวัลมหาเศรษฐินีเจ้าของโรงแรมหรูยกแก้วไวน์ขึ้นจิบอย่างสง่างาม รอยยิ้มของเธอนุ่มนวลแต่แฝงบางสิ่งที่ทำให้หัวใจของต้นเต้นแรง เขารู้ว่าตนไม่ควรมาอยู่ในที่แห่งนี้ แต่ความอบอุ่นจากคำพูดของเธอและสายตาอันลึกลับกลับดึงเขาไว้ เสียงนาฬิกาโบราณในห้องดังติ๊กต๊อกเป็นจังหวะที่ทำให้เวลาช้าลงอย่างน่าประหลาด คุณสิริวัลเอื้อมมือมาวางบนมือของเขา สัมผัสของเธอเย็นเฉียบราวกับโลหะที่เพิ่งถูกยกออกจากน้ำแข็ง ผิวเธอนุ่มแต่เย็นเกินกว่าที่คนมีชีวิตควรจะเป็น ต้นพยายามยิ้มกลบความรู้สึกสั่นไหวในอก แสงไฟในห้องเริ่มสั่นไหวเหมือนถูกแรงลมที่มองไม่เห็น กลิ่นดอกลิลลี่จู่ๆก็แรงขึ้นจนแสบจมูก เธอพูดเสียงแผ่วเบา หนูรู้ไหมว่าคนที่นั่งตรงที่หนูนั่งเคยบอกรักฉันแบบเดียวกัน ต้นหัวเราะเบาๆแต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาถามกลับอย่างประหม่า แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาของเธอหันไปยังมุมห้องที่มืดสนิท ตรงนั้นมีรูปภาพขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใต้ผ้าคลุมกำมะหยี่สีดำ เธอยกยิ้มมุมปากช้าๆ อยู่ที่นี่มาตลอด ต้นรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งร่าง อุณหภูมิในห้องลดลงจนเขาเห็นลมหายใจตัวเองเป็นไอ เสียงบางอย่างเริ่มดังมาจากมุมนั้น เสียงเหมือนกรอบแกรบของเล็บที่ข่วนผนัง เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ ทุกก้าวของเธอเงียบกริบแต่กลับมีเสียงรองเท้าดังก้องในหัวเขา กลิ่นเน่าจางๆแทรกขึ้นมาท่ามกลางกลิ่นหอมของลิลลี่ มือของเธอจับชายผ้าคลุมอย่างแผ่วเบา ต้นกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ แสงไฟสั่นอีกครั้งเหมือนจะดับ แล้วเธอก็ดึงผ้าคลุมนั้นออก ภาพที่อยู่ใต้ผ้าคือใบหน้าของชายหนุ่ม หน้าตาเหมือนเขาแทบทุกอย่าง เลือดในกายต้นเย็นเฉียบ เขาขยับตัวไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว เธอหันกลับมามองเขา รอยยิ้มของเธอขยายกว้างขึ้นจนเกินธรรมชาติ หนูเหมือนเขามากเลยนะ เสียงหัวเราะของเธอแผ่วเบา แต่กลับสะท้อนในหัวของต้นไม่หยุด ทุกเสียงในห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นถี่ และเสียงกรอบแกรบที่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจากด้านหลังโซฟาต้นพยายามหันมองช้าๆเสียงกรอบแกรบยังดังไม่หยุด เหมือนบางสิ่งกำลังคลานอยู่บนพื้นพรมหนานุ่ม กลิ่นอับชื้นคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นลิลลี่จนแสบจมูก หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เงาเคลื่อนไหวบางอย่างสะท้อนบนผนังข้างโคมไฟ ร่างคล้ายคนก้มตัวเดินสี่ขาอย่างผิดธรรมชาติ นิ้วมือยาวเรียวแตะพื้นส่งเสียงครืดเบาๆต้นกลืนน้ำลายอีกครั้ง เขาขยับตัวถอยหลังจนแผ่นหลังชนโซฟา ดวงตาของเขาสั่นระริกเมื่อมองเห็นสิ่งนั้นโผล่ออกมาจากเงามืด มันคือชายหนุ่มในภาพ ดวงตาขาวโพลน ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดสีม่วงใต้ผิว ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยกยิ้มเหมือนกำลังจำได้ ต้นอยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอไว้แน่น มือเย็นเฉียบคู่นั้นคืบคลานเข้ามาใกล้ นิ้วเรียวของมันแตะที่ข้อเท้าของเขาอย่างแผ่วเบา ความเย็นแล่นขึ้นมาจากปลายเท้าจนถึงต้นคอ ร่างของต้นสั่นสะท้าน เขาผลักตัวเองลุกขึ้นยืน แต่ทันทีที่เท้าก้าวไปข้างหน้าไฟทั้งห้องก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงเสียงหอบหายใจของเขาและเสียงหัวเราะเบาๆของคุณสิริวัล เสียงนั้นดังอยู่ข้างหูแม้ว่าเธอจะยืนอยู่ห่างออกไปหลายก้าวเมื่อครู่ อย่ากลัวเลยต้นเสียงเธอแผ่วหวาน เขาแค่อยากเจอคนที่เหมือนเขาเท่านั้นเอง ต้นพยายามหาทางออกจากห้อง แต่เมื่อมือลูบผนังกลับพบเพียงพื้นผิวเย็นเฉียบเหมือนโลหะ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีทางหนี เสียงกรอบแกรบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไปทันที ใบหน้าซีดเผือดนั้นอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนแทบอาเจียน ร่างนั้นยกมือขึ้นแตะหน้าอกของเขา ในวินาทีนั้นต้นรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ภาพในหัวหมุนวน เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังแทรกในความมืด เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของเขาเองหรือไม่ แสงไฟจากโคมระย้าค่อยๆกลับมาอีกครั้ง แต่ห้องกลับเปลี่ยนไป ทุกอย่างปกคลุมด้วยฝุ่นหนา แจกันลิลลี่ที่เคยสดใหม่กลายเป็นซากแห้งเหี่ยว รูปภาพบนผนังมีรอยขีดข่วนทั่วใบหน้าในภาพ คุณสิริวัลยืนอยู่ตรงกลางห้อง ใบหน้าเธอยังสวยสง่าแต่ดวงตาไม่มีประกายชีวิต เวลาผ่านไปไวจริงๆเธอพูดเสียงเรียบ ทุกครั้งที่ฉันพบคนที่เหมือนเขาฉันก็จะได้อยู่ต่ออีกหน่อย ต้นพยายามพูดแต่เสียงของเขาไม่ออก มือของเขามองเห็นได้ชัดว่าเริ่มซีด เส้นเลือดสีม่วงเข้มคืบคลานขึ้นมาตามแขน ความเย็นจับทั่วร่างจนแทบไม่รู้สึกอะไรอีก เขาหันมองกระจกบานใหญ่ข้างห้อง ภาพสะท้อนที่เห็นไม่ใช่เขา แต่คือชายหนุ่มในภาพที่ตอนนี้กำลังยิ้มอยู่ในร่างของเขาเอง เสียงของคุณสิริวัลดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องกลัวนะหนูจะอยู่ที่นี่กับฉัน ไฟในห้องดับวูบ เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่ในความมืด พร้อมกลิ่นลิลลี่ที่กลับมาหอมแรงอย่างผิดปกติ เหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นยังคงก้องสะท้อนอยู่ในหัวของต้น ราวกับไม่ได้มาจากคนเพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงของหลายชีวิตที่เคยอยู่ในห้องนี้มาก่อน เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขากลับจมหายลงไปในพื้นพรม เหมือนมีบางสิ่งใต้พรมกำลังดึงร่างเขาไว้ ความเย็นแล่นขึ้นมาจากปลายขา จนรู้สึกเหมือนกระดูกถูกแช่ในน้ำแข็ง ต้นร้องเรียกชื่อของคุณสิริวัล แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง เสียงที่ตอบกลับไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงกระซิบแหบพร่า อยู่ด้วยกันสิอย่าไปไหน เขาพยายามดิ้น แต่ร่างกลับหนักขึ้นทุกวินาที นิ้วมือซีดๆหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากพรม เล็บยาวและเปราะแต่เกาะขาของเขาไว้แน่น ต้นกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสั่นสะเทือนทั้งห้อง โคมระย้าสั่นไหวอย่างรุนแรง แก้วไวน์บนโต๊ะแตกกระจาย เลือดสีแดงเข้มไหลซึมออกจากขอบโต๊ะ กลิ่นเหล็กคาวคละคลุ้งในอากาศ คุณสิริวัลเดินเข้ามาอย่างสงบ แววตาเธอนิ่งราวกับคนที่เห็นภาพนี้มานับครั้งไม่ถ้วน อย่าขัดขืนเลยต้น เธอพูดช้าๆ เพราะต่อจากนี้หนูจะไม่มีวันหนีไปได้อีกแล้ว เธอยื่นมือมาแตะที่แก้มของเขา สัมผัสนั้นเย็นจัดจนเจ็บ แต่อีกด้านกลับแผ่วอุ่นเหมือนเปลวไฟจากเทียน ต้นเห็นภาพแปลกประหลาดแล่นผ่านหัว ภาพชายหญิงหลายคู่ ใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกดูดวิญญาณ ทุกคนมีรอยยิ้มที่แข็งทื่อราวกับรูปปั้น ร่างของต้นเริ่มอ่อนแรง มือที่พยายามผลักเธอค่อยๆหยุดนิ่ง ในดวงตาเขาเริ่มสะท้อนภาพของห้องที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง พรมสีแดงสดถูกแทนที่ด้วยหินอ่อนเย็นเฉียบ รูปภาพที่เคยแขวนอยู่เต็มผนังกลายเป็นกรอบเปล่าหลายสิบกรอบ แต่ละกรอบสะท้อนเงาคนแปลกหน้า บางเงาขยับบางเงากรอกตาช้าๆเหมือนกำลังจ้องเขา คุณสิริวัลโน้มตัวลงกระซิบที่ข้างหู เธอเหมือนเขามากจริงๆ แม้แต่ความกลัวก็ไม่ต่างกันเลย ทันใดนั้นเสียงนาฬิกาโบราณก็ดังขึ้น ติ๊กต๊อก ทุกจังหวะเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นครั้งสุดท้าย ต้นรู้สึกเหมือนโลกหมุนกลับด้าน ลมหายใจสุดท้ายของเขาขาดห้วงกลางอากาศ แสงไฟดับลงทั้งหมด เมื่อทุกอย่างเงียบสนิท คุณสิริวัลยืนอยู่ลำพังในความมืด เธอถอนหายใจเบาๆแล้วหันไปทางรูปภาพที่ว่างเปล่ารอบหนึ่ง รอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก ในกรอบนั้นตอนนี้มีใบหน้าของต้นปรากฏอยู่ ดวงตาเขาเปิดค้างมองออกมาราวกับยังมีชีวิต และริมฝีปากยกยิ้มเหมือนกำลังจะพูดบางอย่างออกมา เธอหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาอีกครั้ง จิบช้าๆแล้วเอ่ยเสียงเรียบ ยินดีต้อนรับคนรักของฉันคนใหม่ เสียงนาฬิกาดังต่อเนื่องไม่หยุด แสงไฟในห้องสว่างขึ้นอีกครั้ง กลิ่นลิลลี่หอมฟุ้งสดใหม่ เหมือนค่ำคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเสียงลมจากช่องหน้าต่างเริ่มพัดผ่านม่านสีครีมเบาๆทุกอย่างกลับมาสงบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่ภายใต้ความนิ่งเงียบของคฤหาสน์นั้น บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆรูปภาพของต้นที่เพิ่งปรากฏในกรอบไม้เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆรอยร้าวนั้นค่อยๆขยาย จนกลายเป็นรอยแตกคล้ายเส้นเลือดทั่วพื้นผิวกระจก เสียงแผ่วเบาเหมือนใครบางคนกำลังกระซิบอยู่หลังกรอบ ช่วยด้วย เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่คุณสิริวัลหันมามองช้าๆแววตาของเธอไม่มีความตกใจมีเพียงความพึงพอใจจางๆเธอเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง วางแก้วไวน์ลงแล้วหยิบหวีงาช้างขึ้นมา ค่อยๆหวีผมสีเงินของตัวเองหน้ากระจก ในกระจกเธอยังดูงดงามเหมือนหญิงวัยสามสิบ ไม่มีรอยเหี่ยวย่นไม่มีเงาความชรา แต่เบื้องหลังภาพสะท้อนนั้น เงาร่างของต้นยืนอยู่ตรงมุมห้อง ดวงตาว่างเปล่าจ้องมองเธอโดยไม่กระพริบ หนูไม่ต้องกลัวเธอพูดโดยไม่หันกลับ อีกไม่นานหนูก็จะชินกับที่นี่ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังอยู่ตามโถงทางเดิน เหมือนมีใครหลายคนเดินวนอยู่ในคฤหาสน์ ต้นเริ่มขยับปากอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างของเขาอยู่ในกรอบรูปนั้น แขนขาเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง ภายในกรอบเขามองเห็นทุกอย่าง เห็นหญิงชราเดินผ่านหน้าภาพ เห็นผู้คนแปลกหน้าเข้ามาในคฤหาสน์ ทุกคนที่ก้าวผ่านห้องรับแขกนั้น ต่างมองภาพของเขาแล้วรู้สึกขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ คืนต่อมา ฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ไฟในคฤหาสน์กระพริบวูบวาบ คุณสิริวัลยืนอยู่หน้ากระจกอีกครั้ง คราวนี้ในเงาสะท้อนด้านหลัง มีใบหน้าชายหนุ่มนับสิบซ้อนทับกันแน่น บางใบหน้าแห้งเหี่ยวเหมือนศพ บางใบหน้ายังสดใหม่ราวกับเพิ่งถูกขังเข้าไปเมื่อไม่นาน ทุกคนมีรอยยิ้มเดียวกันรอยยิ้มแข็งที่ที่บิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง รูปภาพของต้นบนผนังสั่นสะเทือน ดวงตาในภาพเริ่มขยับ เขากำลังพยายามมองไปที่ประตูห้องโถงใหญ่ ที่นั่นมีเงาอีกเงาหนึ่งกำลังเดินเข้ามา เงานั้นเป็นชายหนุ่มในชุดนักศึกษาอีกคน ผมเปียกฝนใบหน้าซื่อและประหม่า เขามายืนอยู่หน้าประตู มือถือช่อดอกลิลลี่ขาวสดใหม่ในมือ เสียงของคุณสิริวัลดังขึ้นอีกครั้ง อ่อนโยนนุ่มนวลเหมือนทุกครั้งที่ต้นเคยได้ยิน เข้ามาสิหนูหนาวไหมลูก เงาของต้นในกรอบเริ่มสั่นสะท้าน ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากแห้งแตกค่อยๆขยับ หนีหนีไป แต่เสียงนั้นไม่อาจผ่านออกมาจากกระจกได้ คุณสิริวัลยิ้มอ่อน หมุนตัวช้าๆหันไปต้อนรับแขกใหม่ แสงจากโคมระย้าส่องลงมาบนพื้นหินอ่อน กลิ่นดอกลิลลี่หอมอบอวลทั่วห้องอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง ต้นรู้ว่าวงจรนี้กำลังเริ่มต้นอีกครั้ง โดยไม่มีวันจบสิ้น เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำลงมาหนักขึ้น หยดน้ำไหลตามกระจกหน้าต่างเป็นสายยาว ในห้องรับแขกแสงไฟจากโคมระย้ากระทบพื้นจนสะท้อนแวววาว แต่เงาที่ทอดอยู่กลับบิดเบี้ยวไปมา เหมือนกำลังหายใจ ชายหนุ่มนักศึกษาคนใหม่ชื่อว่า ภัทร เขาก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ด้วยรอยยิ้มเกรงใจ ผมขอโทษครับฝนตกหนักจนต้องมาหลบ เสียงของเขาเบาแต่ก้องสะท้อนในห้องกว้างอย่างแปลกประหลาด คุณสิริวัลยืนอยู่ตรงบันได เธอสวมชุดเดรสลูกไม้สีงาช้าง ผมสีเงินของเธอเปียกเพียงเล็กน้อย ดวงตาเปล่งประกายอ่อนโยนจนแทบไม่มีใครอาจสงสัย ไม่เป็นไรเลยลูกเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ที่นี่อุ่นและปลอดภัยเข้ามาเถอะ ภัทริมเขาวางช่อดอกลิลลี่ลงบนโต๊ะ ทันใดนั้นกลิ่นหอมจากดอกไม้กลับเข้มข้นขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับห้องทั้งห้องหายใจตามจังหวะของกลิ่นนั้น ในกรอบรูปบนผนังต้นจ้องมองทุกอย่างอย่างสิ้นหวัง เขาพยายามจะเคาะกระจกแต่เพียงรอยแตกเล็กๆเกิดขึ้นแทนเสียง คุณสิริวัลหันมามองกรอบรูปนั้นแวบหนึ่ง ริมฝีปากเธอคลี่ยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่ได้มอบให้ใครในห้องนั้นโดยตรง แต่เหมือนมอบให้กับวิญญาณที่ยังคงอยู่ ภัทรเธอเรียกชื่อเขาอย่างนุ่มนวล ชื่อของหนูพระจังเลย ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆพลางเช็ดน้ำฝนจากผม เขามองไปรอบๆห้องและหยุดสายตาที่รูปภาพ ภาพนี้เหมือนผมเลยครับ เขาพูดอย่างแปลกใจ รอยยิ้มของคุณสิริวัลนิ่งสนิท แววตาเธอชุ่มด้วยประกายเย็นเยียบ ใช่เธอตอบเสียงเบา เขาก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกัน เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง ไฟในห้องสั่นวูบ ต้นในกรอบเริ่มขยับได้มากขึ้น รอยร้าวกระจายทั่วกระจกเหมือนใยแมงมุม เขาตะโกนสุดเสียงในความเงียบ แม้ไม่มีเสียงใดออกมาแต่เงาในกระจกกลับสั่นไหว ภัทรหันมองรอบห้อง เมื่อกี้มีใครเรียกผมหรือเปล่าครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นนิดๆแต่คุณสิริวัลเพียงหัวเราะเบาๆอาจเป็นเสียงลมลูกบ้านเก่าหลังนี้ชอบกระซิบ เธอเดินเข้าไปใกล้เขา มือเย็นเฉียบแตะลงบนแขนของภัทร ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล กลิ่นลิลลี่หอมฉุนจนเวียนหัว ทุกอย่างเริ่มหมุนช้าๆเสียงหัวใจของเขาเต้นถี่ขึ้น ที่มุมห้องกรอบรูปของต้นเริ่มส่องแสงจางๆภาพในนั้นกำลังเคลื่อนไหว ใบหน้าของต้นเปิดปากช้าๆและมีเสียงกระซิบลอดออกมาจากรอยแตก เสียงที่เบาจนแทบไม่ได้ยินแต่แผ่วชัดในใจของภัทร หนีตอนนี้เลย เขาชะงัก ดวงตาเหลือบมองไปที่รูปอีกครั้ง แสงไฟวูบดับเหลือเพียงเปลวไฟจากเทียนเล็กๆบนโต๊ะ เงาของคุณสิริวัลทอดยาวบนพื้น แต่เงานั้นไม่ขยับตามร่างของเธอ ภัทรเริ่มถอยหลัง แต่เมื่อเท้าสัมผัสพรมเสียงกรอบแกรบก็ดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า เหมือนบางสิ่งอยู่ข้างล่างกำลังขยับตัว มือเย็นจัดคู่หนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นจากพรม เล็บแหลมยาวกำลังจะคว้าเท้าของเขา อย่าขัดขืนเลยลูกเสียงคุณสิริวัลดังข้างหู คืนนี้หนูจะไม่ต้องกลัวอะไรอีก เธอก้าวเข้าใกล้ แสงเทียนส่องให้เห็นรอยยิ้มของเธอที่กว้างขึ้นเรื่อยๆในดวงตาของภัทรภาพสะท้อนของเธอเริ่มบิดเบี้ยว ร่างของหญิงชรากลับค่อยๆเปลี่ยนไป ผิวหนังเหี่ยวแห้งแตกลาย เส้นผมขาวกลายเป็นเงาดำขยับได้เหมือนงู และในวินาทีนั้นเอง กระจกของกรอบรูปแตกเสียงดังสนั่น ร่างของต้นทะลุออกมาพร้อมกับเสียงลมหายใจหอบหนัก หนีไปเขาตะโกนสุดเสียง แสงไฟทั้งห้องระเบิดวาบ เสียงโคมระย้าร่วงกระแทกพื้น ทุกอย่างจมหายไปในแสงสีขาวเจิดจ้า และหลังจากนั้น ทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้งความเงียบเข้าครอบคลุมทุกอนูของคฤหาสน์ แสงไฟสีขาวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเถ้าฝุ่นบางๆลอยอยู่กลางอากาศ ต้นทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างรุนแรง มือของเขายังสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก เขามองไปรอบห้อง พื้นพรมที่เคยสะอาดกลับถูกฉีกขาด ใต้พรมมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด บางรอยลึกจนเห็นถึงพื้นไม้เก่าๆข้างใต้ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิมเลือดลอยคลุ้ง เสียงครางเบาๆดังขึ้นจากอีกมุมห้อง อืมต้นนายเหรอ ภัทรนอนอยู่บนพื้นใกล้โต๊ะกลาง เสื้อผ้าเขาขาดวิ่นผิวซีดขาว แต่ยังมีลมหายใจแผ่วเบา ต้นรีบคลานเข้าไปหา นายยังไม่เป็นอะไรใช่ไหม ภัทรพยายามลืมตา เมื่อกี้ฉันเห็นเธอเห็นผู้หญิงคนนั้น เขาพูดได้เพียงแค่นั้นก่อนที่เสียงจะขาดหายไป ต้นเงยหน้าขึ้น คุณสิริวัลหายไปจากห้อง เหลือเพียงกลิ่นลินลี่ที่ยังลอยอบอวน แต่กลิ่นนั้นเริ่มเปลี่ยนไป จากหอมหวานกลับกลายเป็นกลิ่นเน่าอับที่เหมือนกลิ่นร่างกายคนตาย เสียงกรอบแกรบกลับมาอีกครั้ง ดังขึ้นจากกำแพงด้านหลังรูปภาพที่แตก ผนังเริ่มสั่น ฝุ่นหล่นจากขอบเพดานเป็นสาย ต้นหันไปมอง และเห็นรอยแตกยาวลากขึ้นไปบนผนัง ภายในรอยนั้นมีของบางอย่างขยับอยู่ เขาถอยหลังช้าๆแต่สายตายังไม่ละจากรอยแยกนั้น มือซีดขาวค่อยๆโผล่ออกมา ตามด้วยแขนที่ผิวเหี่ยวจนเห็นกระดูก มืออีกข้างตามออกมาแล้วร่างของคุณสิริวัลค่อยๆดันตัวออกจากกำแพง เธออยู่ในสภาพเดียวกับศพที่ถูกฝังมานานหลายปี ดวงตาขาวโพลน ริมฝีปากฉีกจนถึงแก้ม เธอก้าวออกมา ขากระตุกทุกครั้งที่เดิน แต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงเหมือนเดิม ทำไมถึงหนีละลูกเสียงเธอแหบต่ำ แม่ยังไม่ได้ให้ของขวัญเลย ต้นรีบพยุงภัทรขึ้น ทั้งคู่พยายามวิ่งไปทางประตูใหญ่ แต่เมื่อถึงมือจับกลับพบว่ามันกลายเป็นผนังทึบ ไม่มีทางออกไม่มีช่องว่างแม้แต่นิ้วเดียว เสียงของเธอใกล้เข้ามา คนที่เข้ามาในบ้านนี้ไม่มีใครได้ออกไป เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัวของต้นเหมือนเสียงกระซิบ เขาเริ่มเห็นภาพซ้อนของใบหน้าผู้ชายหลายคนลอยอยู่รอบตัว ใบหน้าที่จ้องมองด้วยสายตาเศร้า บางคนร้องไห้ บางคนอ้าปากเหมือนพยายามเตือนอะไรบางอย่าง ภัทรเริ่มสะอื้น ที่นี่มันไม่ใช่บ้าน มันคือหลุมศพ ต้นจับแขนเพื่อนแน่น เราต้องออกไปให้ได้ ทันใดนั้นแสงวาบจากโคมไฟที่พังไปแล้วก็ลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แสงไฟ เป็นเปลวไฟสีฟ้าที่ลุกขึ้นจากพื้น ลามไปทั่วห้อง เสียงลิลลี่ไม่ดังแห้งๆ กลิ่นควันผสมกลิ่นเนื้อไม่ลอยเข้าจมูก คุณสิริวัลยืนนิ่งอยู่กลางเปลวไฟ แต่ร่างของเธอไม่ไหม้ ดวงตาเธอจับจ้องทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มอันนิ่งสนิท ต้นกับภัทรวิ่งฝ่าความร้อน แต่ทุกทางที่ก้าวไปกลับวกกลับมาที่เดิม พวกเขาวิ่งผ่านโต๊ะผ่านรูปภาพผ่านผนัง แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็กลับมาเจอคุณสิริวัลที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องทุกครั้ง เธอพูดเสียงเบา หนีไปไหนได้ล่ะลูก หนูเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว ต้นตะโกนสุดเสียง ไม่ ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนอื่น เขาคว้าช่อดอกลิลลี่ที่ยังไม่ไม่ขึ้นมา ปาใส่รูปภาพบนผนัง เปลวไฟพุ่งตามทันที ภาพทั้งหมดเริ่มไม่ลุกเป็นเถ้า เสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่วทั้งคฤหาสน์ เป็นเสียงของเธอและเสียงของใครอีกหลายสิบคน ผนังเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ พื้นแตกออกเป็นช่อง ภัทรถูกแรงระเบิดผลักกระเด็นออกไป ต้นพยายามคว้าไว้แต่ไม่ทัน ร่างเขาถูกกลืนลงไปในรอยแยก ไฟดับวูบ ทุกอย่างกลับสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงของคุณสิริวัลดังขึ้นช้าๆจากใต้พื้น ไม่มีใครหนีจากความรักของฉันได้ เสียงของเธอแทรกอยู่ในทุกมุมของความมืด ดังใกล้จนเหมือนมากระซิบอยู่ข้างหู แต่เมื่อภัทรหันซ้ายกลับไม่มีใคร เมื่อหันขวา ก็เห็นเพียงเงาของตัวเองสะท้อนบนพื้นหินที่เย็นเฉียบ กลิ่นไม่ยังลอยคละคลุ้ง แต่เปลวไฟหายไปแล้ว ทุกอย่างกลับกลายเป็นห้องรับแขกเหมือนเดิม สะอาดเงียบและสว่างด้วยแสงไฟอุ่นจากโคมระย้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ภัทรพึมพำ เขายกมือขึ้นแตะหน้าอก หัวใจยังเต้นแต่แรงและไม่เป็นจังหวะ สายตาเขาเหลือบไปเห็นรูปภาพบนผนัง ทุกกรอบกลับมาวางเรียงเป็นระเบียบอีกครั้ง ไม่มีรอยไม่ไม่มีเถ้าถ่าน และในกรอบตรงกลาง ภาพของต้นยังอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ต้นกำลังยิ้ม รอยยิ้มนั้นสงบและอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ต้น ภัทรเรียกชื่อเขา รอยยิ้มในภาพดูเหมือนขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังตอบกลับ ก่อนที่ภัทรจะได้ขยับตัว มือเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่เขา อย่าตกใจเลยลูก เสียงอ่อนโยนดังจากด้านหลัง เธอปลอดภัยแล้ว ภัทรค่อยๆหันไปช้าๆ คุณสิริวัลยืนอยู่ตรงนั้น ในร่างหญิงสาววัยสามสิบต้นๆ ผิวเธอขาวเนียนดวงตาทอแสง ไม่มีร่องรอยของรอยเหี่ยวย่นหรือความชราอีกต่อไป เมื่อกี้ผมเห็นคุณ เขาพูดติดขัด คุณคุณตายไปแล้ว เธอยิ้ม ความตายมันเป็นแค่คำพูดเท่านั้นลูก ถ้าใจยังมีสิ่งที่ยึดไว้ ร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องจากไปไหน ภัทรก้าวถอยหลัง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ แล้วต้นเขาอยู่ที่ไหน เธอเหลือบมองไปยังรูปภาพบนผนัง รอยยิ้มในภาพของต้นขยายกว้างขึ้น เขาอยู่ในที่ของเขาแล้ว ภัทรเริ่มสั่น คุณทำอะไรกับเขา คุณสิริวัลหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นนุ่มแต่มีความเย็นชาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ฉันเพียงเก็บไว้ คนที่รักฉันไม่ควรจากฉันไปไหน ทันใดนั้นเสียงแตกของกระจกดังขึ้น กรอบรูปอีกกรอบหนึ่งเริ่มสั่น ภายในนั้นมีภาพของผู้ชายอีกคน ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลมโตด้วยความกลัว ตามด้วยอีกกรอบและอีกกรอบ จนผนังทั้งบานเริ่มสั่นระรัวไปด้วยเสียงกระจกแตก ภัทรหันมามองรอบตัว รูปทุกกรอบกำลังขยับ ในแต่ละภาพมีร่างคนดิ้นไหวอยู่ข้างใน บางคนตะโกนบางคนร้องไห้บางคนทุบกระจกอย่างสิ้นหวัง คุณสิริวัลยื่นมือมาจับแก้มของเขา ไม่ต้องกลัวเลยลูก เธอจะได้อยู่กับพวกเขากับฉันตลอดไป ภัทรสะบัดตัวหนี วิ่งพุ่งไปทางบันไดใหญ่ แต่ยิ่งวิ่งเสียงฝีเท้าของเขากลับสะท้อนวนอยู่ในห้องเดิม เมื่อหยุดหันกลับ ภาพของเธอยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้ากว้างขึ้นจนแทบถึงหู ผนังเริ่มหลอมละลาย กลายเป็นเนื้อเยื่อแดงฉานเหมือนผิวหนังมีชีวิต รูปภาพทั้งหมดค่อยๆจมเข้าไปในผนัง เสียงคร่ำครวญของวิญญาณดังก้องเต็มห้อง ภัทรกรีดร้อง เสียงของเขาผสมกับเสียงของคนในกรอบจนไม่อาจแยกออกจากกัน ไฟทุกดวงดับลงอีกครั้ง ความมืดกลืนทุกอย่างหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นถี่ขึ้นเรื่อยๆและเสียงกระซิบของเธอ อ่อนโยนชัดเจน ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูกชายของฉันแสงแรกของเช้าวันใหม่ลอดผ่านม่านลูกไม้สีขาว แสงแดดอ่อนสาดลงบนพื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ คฤหาสน์หลังใหญ่เงียบสงัดราวกับไม่มีใครอาศัย ทุกอย่างสงบเหมือนเรื่องเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้น เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นช้าๆ ติ๊กต๊อก จังหวะคงที่เหมือนเดิม เหมือนมันยังทำหน้าที่เฝ้ามองเวลาของที่แห่งนี้ต่อไป บนผนังห้องรับแขก รูปภาพทุกกรอบกลับมาวางเรียงเป็นระเบียบอีกครั้ง ไม่มีรอยแตกไม่มีฝุ่นไม่มีคราบเขม่า เพียงแต่ในกรอบตรงกลาง ใบหน้าของชายหนุ่มคนใหม่ปรากฏขึ้น ภัทรยิ้มบางๆในท่วงท่าที่สงบอย่างประหลาด ถัดจากกรอบของเขา คือภาพของต้น ทั้งคู่ยืนอยู่ในฉากเดียวกัน ใต้เงาแสงไฟอบอุ่น เหมือนภาพถ่ายคู่คนสนิทที่ถ่ายไว้เมื่อหลายปีก่อน คุณสิริวัลเดินเข้ามาช้าๆเธอสวมชุดเดรสลูกไม้สีขาวสะอาด ถือช่อดอกลิลลี่ขาวในมือ ใบหน้าของเธอยังอ่อนเยาว์ดวงตาสงบ รอยยิ้มบนริมฝีปากอบอุ่นและนิ่งสนิท เธอวางดอกไม้ไว้ใต้กรอบรูป ก้มศีรษะเล็กน้อย เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน หนูทั้งสองคนอยู่ด้วยกันดีใช่ไหมลูก เธอเงยหน้ามองรูปภาพ ดวงตาของชายหนุ่มทั้งสองในภาพ เหมือนแวววับขึ้นชั่วขณะ รอยยิ้มบนใบหน้าในกรอบค่อยๆเปลี่ยนเล็กน้อย อ่อนโยนขึ้นเหมือนกำลังตอบรับ คุณสิริวัลหลับตา ยกไวน์ขึ้นจิบเบาๆ กลิ่นลิลลี่หอมอบอวลไปทั่วห้อง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างมั่นคง นอกหน้าต่าง สายลมอ่อนพัดผ่านสวน กลีบดอกลิลลี่ร่วงลงช้าๆ บางกลีบตกลงบนพื้นหน้าประตูคฤหาสน์ ประตูนั้นค่อยๆปิดลงอย่างเงียบงัน และเมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง เสียงของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แผ่วเบาราวกับกลืนไปกับลมเช้า บ้านหลังนี้จะมีคนที่รักฉันอยู่เสมอ นาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก เป็นจังหวะสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะนิ่งสนิท และคฤหาสน์หลังนั้น กลับไปเงียบงันเหมือนเดิม ราวกับเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงฝันหนึ่งในราตรีอันยาวนาน